สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะ เช้านี้น้องฝนก็จะทำเมนูผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นผักกาดดองที่น้องฝนขายอยู่นะคะ แล้วหลายคนถามว่าผักกาดดองเนี่ยเอาไปทำอะไรกินน้องฝนถึงจะอร่อยนะคะ เช้านี้น้องฝนก็เลยจะทำผัดใส่ไข่นะคะเนาะ ตอนนี้น้องฝนก็ก่อไฟแล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วนะคะเนาะ ให้น้ำมันร้อนค่ะ ไม่ใช่เดือดนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดผักกาดดองใส่ไข่ เมนูบ้านๆกันนะคะเนาะ แต่อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ น้ำมันเดือดแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเนาะ เราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ กระเทียมกับพริกสดค่ะ เราผัดให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าใส่หมูสับมันก็จะอร่อยไปแบบนึง แต่ว่าน้องฝนไม่ใส่หมูสับ จะใส่เป็นไข่แทนนะคะ อันนี้เมนูง่ายๆนะคะ เมนูนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนที่ซื้อผักกาดดองจากน้องฝนไปนะคะ ก็สามารถเอาไปทำ เอาไปกินแบบนี้ ไปผัด หรือว่าทำได้หลายๆเมนูค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะเนาะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเมนูผัดเนี่ยจะอร่อยกว่าเมนูที่เรากินสดๆนะคะเนาะ เรากินกับอะไรก็ได้นะคะ เช้าๆอะไรอย่างเนี้ย ผักกาดดองนี่อร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วก็ยกลงเลยค่ะ เราใส่รากชูกับผักชีลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ ผัดผักกาดดองใส่ไข่เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ น่าทานมากเลยทุกคน ใครก็สามารถทำกินได้นะคะเนาะ ผักกาดดองเนี่ยน้องฝนขายกระปุกละ 100 บาทเองค่ะ นี่จะเป็นเมนูบ้านๆนะคะ วิธีทำกินของเขาก็ง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ เมนูผัดผักกาดดองได้แล้วค่ะ ทุกคน คือกลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยอะค่ะ กลิ่นหอมหอมหอมมากๆเลย นี่เลยนะคะ ผัดผักกาดดองใส่ไข่จ้า เช้านี้ได้แล้วนะคะ เมนูง่ายๆ บ้านๆ หนึ่งเมนูค่ะ กลิ่นก็หอมหอมนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วนะคะเนาะ เช้านี้เนี่ยเสนอเมนูผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ ใครที่อยากจะได้ผักกาดดองก็สามารถทักมาทางเพจน้องฝนได้เลยนะคะ กระปุกละ 100 บาทค่ะ ก็ไปแล้วเช้านี้นำเสนอเมนูผัดผักกาดดองใส่ไข่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย